ค่ะสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ลองให้ชบาหัดเดินเหมือนเดิมนะคะ อยู่ในบ้านนะคะ นุกเพิ่งมีเวลาลงคลิปนะคะ เพราะว่าตื่นขึ้นมาก็ยุ่งหลายอย่างมากนะคะ ทั้งหน้าบ้านหลังบ้านในบ้าน แล้วก็ได้พาแม่เฟื่องกับ น้องต้นเงินไปทำวัคซีนเข็ม2ด้วยนะคะ ก็กลับมาก็มา ทำงานบ้านหลายอย่างมากนะคะ ก็เลยเพิ่งมีเวลาลงคลิปนะคะ พาน้องไปทำวัคซีน นุกทำคลิปกดวิดีโอ แต่ไม่บันทึกให้นุกสักคลิปเลยนะคะ นุกงงมากกับมือถือนะคะ เหมือนผีหลอกเลยนะคะ เพราะว่านุกรู้ว่านุกเห็นว่านุกกดบันทึก ว่าพาน้องไปนู่นนี่นั่นขั้นตอน กับเป็นไม่มีอะไรสักอย่างเลยนะคะ คลิปไม่เข้าใจเลย มันให้เราเปลี่ยนเวอร์ชั่นใหม่แล้วพอนี้ หลายครั้งแล้วนะคะ ที่นุกถ่ายแล้วนุกไม่ได้คลิปนะคะ นุกโอ้เบื่อมากเลย เราเห็นแล้วว่าเรากดบันทึกแต่ว่า ไม่มีอะไรเลยเหมือนผีหลอกเลยนะคะนุก ก็งงมากกับมือถือนะคะ วันนี้ก็ได้พาน้องไปทำวัคซีนนะคะเฟื่องฟ้ากับ ต้นเงินแล้วพรุ่งนี้นุกก็ต้องเตรียมตัวพาชบาไปพบหมออีกที่ในเมืองนะคะ เป็นวันหยุดที่คุ้มค่าอีกเช่นเคยนะคะ ก็ชบาเขาก็เดินได้นะคะ เดินได้เดินสามขาเหมือนเดิมนะคะ กินอาหารได้ขับถ่ายปกตินะคะ นี่แหละค่ะ นี่ก็ในบ้านก็มีแสงแดดส่องมาที่หน้าต่างตอนเช้านะคะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาให้แม่เฟื่องกับชบาได้ไปทำวัคซีนด้วยนะคะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะร่ำรวยร่ำรวยค่ะ เดี๋ยวนุกก็จะออกไปหาเด็กๆข้างนอกแล้วนะคะ เอาชบาเอาเด็กๆข้างนอกมา ใส่กรงพับให้เขาได้ผ่อนคลายนะคะ แล้วตัวนุกเองก็จะทำงานบ้านต่อนะคะ <laughs> โอ้ย อากาศหนาวมากนะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์พาน้องไป ทำวัคซีน ลมแรงแล้วก็อากาศหนาว ก็ไม่เป็นไรแล้วค่ะ ก็สู้ๆสู้เพื่อน้องนะคะ สู้เพื่อน้อง สู้เพื่อลูกๆนะคะ เขาอยากรับเล็บด้วยนะคะ เขาสนใจที่จะรับเล็บด้วยนะคะนะเห็นไหมคะ นะนี่กับแม่สามสีสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากนะคะ ที่รับชมสวัสดีค่ะ